สวัสดีครับ Bible Before Breakfast วันนี้นะครับ หัวข้อเรื่องรางวัลของขวัญนะครับ อยากจะตั้งคำถามพี่น้อง ว่าเมื่อวานใครมาเฝ้าเดี่ยวแล้วสังเกตอะไรบ้างไหมครับ สังเกตว่ามีอะไรบ้างนะครับ เขียนเข้ามาบอกเรามีรางวัลจะแจกครับ สังเกตดูว่ามีอะไรหรือว่าอะไรลองเขียนดูครับ วันนี้ขอใช้เวลานิดนึงนะครับ วันนี้วันอาทิตย์แล้วเนาะเราจะไปคริสตจักรกันนะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปอยากจะแจกรางวัลครับไม่ใช่อะไร ลองเขียนดูสิครับว่าเมื่อวานคุณสังเกตอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็บอกมาครับ เดี๋ยวเราจะเลือกนะครับคอมเมนต์ที่ส่งเข้ามานะครับ แล้วแจกรางวัลเป็นเสื้อยืดของ Happy Rock นะครับ แล้วก็ใครที่ได้รู้จักพระเจ้านะครับ ใครที่เพิ่งต้อนรับพระเยซูคริสต์นะครับ ก็เขียนเข้ามาบอกเรานะครับ แนะนำตัวนะครับ สั้นๆว่าได้รับเชื่อพระเจ้าแล้วชื่อนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราคัดเลือกแล้วส่งรางวัลไปให้ ทุกคนที่ได้รับเชื่อเพิ่งต้อนรับพระเยซูคริสต์นะครับ เขียนเข้ามาบอกเรานะครับ เราจะส่งรางวัลให้เลย ให้เสื้อยืดเลยนะครับ ส่วนใครที่สังเกตเมื่อวานนี้ว่ามีอะไรพิเศษครับ ลองมาเขียนคอมเมนต์ดูกัน แล้วเดี๋ยวถูกใจเราจะแจกรางวัลให้ครับนะครับ แต่เฉพาะพี่น้องที่อยู่ในเมืองไทยนะครับ เราเรามีเสื้ออยู่ในเมืองไทยเท่านั้น เรายังไม่สามารถส่งมาอเมริกาได้ ดังนั้น อันนี้ร่วมสนุกเฉพาะพี่น้องที่อยู่ในเมืองไทยก่อนนะครับ ก็ยังไงเขียนคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ดูว่าจะได้รับรางวัลของขวัญอะไรกันบ้างครับ วันนี้อยากจะอ่านพระคัมภีร์ให้ฟังนะครับ ในปัญญาจารย์บทที่สามข้อสิบสี่ข้อสิบห้านะครับ ปัญญาจารย์บทที่สามข้อสิบสี่ สิบห้าบอกอย่างนี้นะครับว่า ข้าพเจ้าทราบอยู่ว่าสารพัดที่พระเจ้าทรงกระทำก็ดำรงอยู่เป็นนิจ จะเพิ่มอะไรเข้าไปอีกก็ไม่ได้ หรือจะชักอะไรออกเสียก็ไม่ได้ พระเจ้าทรงกระทำเช่นนั้นเพื่อให้คนทั้งหลายมีความยำเกรงต่อพระพักตร์พระองค์ อะไรซึ่งเป็นอยู่ในปัจจุบันก็เป็นอยู่มานานแล้ว อะไรที่จะเป็นมาก็เคยเป็นอยู่นานมาแล้ว พระเจ้าทรงแสวงอะไรอะไรที่ล่วงไปนั้นนะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์พูดกับเราผ่านพระวจนะพระเจ้าตอนนี้สอนเราให้เราเข้าใจน้ำพระทัยพระองค์เราจึงอธิษฐานในพระนามพระเจ้าเอเมน เอเมนนะครับ วันนี้พระคัมภีร์บอกว่าข้าพเจ้าทราบอยู่ว่าทุกอย่างที่พระเจ้าทำก็จะเกิดขึ้น จะเพิ่มอะไรขึ้นก็ไม่ได้ จะเอาอะไรออกก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็พระเจ้ากระทำเช่นนั้นเพื่อให้คนที่มีความยำเกรงต่อพระพักตร์พระองค์ อะไรที่เป็นอยู่ในปัจจุบันก็เป็นอยู่มานานแล้ว อะไรที่เคยเป็นมานานแล้ว อะไรอะไรที่ จะเป็นมาก็เคยเป็นมานานแล้วนะครับอันนี้ภาษาหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับเราอาจจะฟังแล้วรู้สึก เข้าใจง่ายแต่ผมอยากจะอ้างอิงไปถึงเมื่อวานนิดหนึ่งนะเมื่อวานนี้เพราะว่าเป็นหัวข้อของวันนี้ก็คือว่า และมันเป็นของประทานของพระเจ้าหรือเป็นของขวัญจากพระเจ้านะครับที่ให้มนุษย์ได้กินดื่มและเพลิดเพลินในบรรดากิจการงานของเขานะครับก็คือใช้ชีวิตอย่างมีความสุขใช่ไหมครับ เป็นของขวัญแล้วก็เลยเป็นที่มาของวันนี้นะครับที่เป็นเรื่องเราจะพูดถึงของขวัญแต่ว่าหัวข้อพระคัมภีร์วันนี้ที่พระเจ้า ผ่านพระวจนะพระเจ้าใน ปัญญาจารย์บทที่สามข้อสิบสี่ สิบห้านี้ก็คือว่าอะไร ที่พระเจ้า กระทำก็จะเปิดเป็นอย่างนั้น เพิ่มเข้าไปก็ไม่ได้เอาออกก็ไม่ได้นะครับอะไรที่เคยเป็นก็เป็นอยู่มานานแล้วเรามาดู อ่า สองพันสิบเอ็ดเอ่อดูซิเขาแปลยังไงครับเขาบอกอย่างนี้ครับว่า ข้าพเจ้าทราบว่าสารพัดซึ่งพระเจ้าทรงกระทำ ก็ดำรงอยู่ ครับก็ดำรงอยู่เป็นนิจจะเพิ่มอะไรก็ไม่ได้จะหักอะไรออกเสียก็ไม่ได้พระเจ้าทรงกระทำเช่นนั้นเพื่อคนทั้งปวงมีความยำเกรงเฉพาะพระพักตร์พระองค์ อะไรซึ่งเป็นอยู่ในปัจจุบันก็เป็นอยู่นานมาแล้วอะไรที่เป็นอยู่ อะไรที่เป็นมาก็เป็นเคยเป็นอยู่นานแล้วอันนี้ก็ยังภาษาเข้าใจยากนะครับอ้าวเรามาดูอมตะธรรมครับนี่คำว่าของขวัญมาจากตรงนี้นี่เองนะครับ ข้าพเจ้ารู้ว่าทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำจะดำรงอยู่นิรันดร์ไม่สามารถเพิ่มอะไรเข้าไปได้หรือตัดทอนอะไรออกได้ พระเจ้าทรงทำไว้เพื่อมนุษย์จะยำเกรงพระองค์ อะไรที่ อะไรก็ตามที่เป็นอยู่และอะไรที่เกิดขึ้นก็เป็นอยู่มาก่อนแล้ว และพระเจ้าจะทรงนำอดีตมาพิพากษาอีกนะครับ เขาอธิบายไว้หน่อยดูหน่อยครับ หรือว่าพระเจ้าจะทรง เรียกอดีตให้หวนกลับมาอีกพระเจ้าจะเรียกอดีตให้หวนกลับมาอีกครับเรามาดูเข้าใจง่ายนะครับเขาบอกว่า เรารู้ว่าทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงทำนั้นพระเจ้าทำนั้นไม่ได้ถูกกำหนดด้วยเวลาจะเพิ่มอะไรเข้าไปก็ไม่ได้จะดึงอะไรออกมาก็ไม่ได้นะครับตรงนี้เราเข้าใจครับที่พระเจ้าทำอย่างนี้เพื่อพวกเขาจะได้ยำเกรงต่อหน้าพระองค์นะครับก็คือพระเจ้าไม่เปลี่ยนสิ่งเหล่านี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็เป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีต และสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอ๋ออันนี้พอจะเข้าใจขึ้นอีกหน่อยนึงนะครับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็เป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว และก็เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ก็เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วเหมือนกันสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วเหมือนกันและพระเจ้าจะจัดการกับสิ่งที่มนุษย์แสวงหา แต่เกินความเข้าใจของตนนะครับอืม เอาครับลองดูสิครับว่าพระเจ้าพูดอะไรกับเราผมกลับไปที่หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งแล้วกันนะครับ ข้าพเจ้าทราบว่าสารพัดที่พระเจ้าทำก็ดำรงอยู่เป็นนิจจะเพิ่มอะไรก็ไม่ได้จะเอาอะไรออกก็ไม่ได้ครับ และพระเจ้าทำอย่างนั้นเพื่อให้เรามีความยำเกรงต่อพระเจ้ารู้ว่าพระเจ้าจะพิพากษาเราตามการกระทำของเรานะครับ อะไรที่เป็นอยู่ในปัจจุบันก็เคยเป็นมานานแล้วมันเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ที่ย้อนกลับมานะครับอะไรที่จะเป็นมาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตมันก็เป็นมานานแล้วล่ะครับพระเจ้าทรงแสวงหาอะไรที่ล่วงไปนั้นนะครับหรือว่าจะใช้คำว่า พระเจ้า พระเจ้าจะทำสิ่งเดิมซ้ำอีกครับ เราเคยเห็นไหมครับประวัติศาสตร์มันจะซ้ำรอยกลับมาสิ่งที่เคยผิดพลาดก็จะเกิดขึ้นมาอีก และพระเจ้าทรงอนุญาตให้สิ่งเดิมๆเกิดขึ้นซ้ำอีก และเราเรียนรู้อะไรจากเรื่องของ ประวัติศาสตร์ครับเรารู้เรียนรู้จากสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วคนที่ได้รับพระพรพระเจ้ามากมาย ในที่สุดเป็นไงครับก็มีแนวโน้มที่จะหลงลืมความรักของพระเจ้าคนที่ได้รับของขวัญจากพระเจ้าได้รับพระเมตตาของพระเจ้านานๆเข้าก็ดูเหมือนจะเฉยเมยกับสิ่งเหล่านั้น อะไรที่เกิดเกิดขึ้นก็จะเป็นอีกคนที่ร่ำรวยมากเกินไปก็มักจะหลงลืมพระเจ้าไปเพราะคิดว่าสิ่งที่ตัวเองมีอยู่มาจาก มือของตัวเอง คนที่ถ่อมใจคนที่มีน้อยก็มักจะแสวงหาพระเจ้า สิ่งเหล่านี้เคยเกิดขึ้นในอดีตก็จะเกิดขึ้นมาอีกและจะเกิดขึ้นในอนาคต ขอพระเจ้าช่วยแล้วครับวันนี้ผมอยากจะให้เราเห็นถึงสิ่งที่พระคัมภีร์ปัญญาจารย์กำลังบอกแล้วครับว่า สิ่งที่เคยเกิดขึ้นมันก็จะเกิดขึ้นอีก เราจะเพิ่มอะไรเข้าไปเราจะเอาอะไรออกมาก็ไม่ได้ และพระเจ้าทรงอนุญาตสิ่งนั้นเกิดขึ้นวันนี้เราตั้งรับดีไหมครับ เรารู้ว่าพระเจ้าจะทำสิ่งเดิมซ้ำอีกแล้วครับ เราเองรู้ เราเองระมัดระวังตัวได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะมีการพิพากษาแล้วเลยดูข้อไหมครับการพิพากษาและอนาคตขึ้นอยู่กับพระเจ้า วันนี้เราสำรวจชีวิตของเราครับว่า มันเป็นอย่างนี้ไหมครับประวัติศาสตร์เรามันซ้ำ เดิมอยู่นั่นอะอะไรที่เคยทำผิดมาแล้วเราก็ทำผิดอีกเรื่อยๆขอพระเจ้าช่วยเราครับที่วันนี้เราจะคิดได้ระมัดระวังตัวนะครับแล้วอย่าลืมที่บอกประชาสัมพันธ์นะครับเขียนคอมเมนต์กันเข้ามาเมื่อวานสังเกตอะไรนะครับแล้วก็มีอะไรพิเศษหรือว่าคุณได้รู้จักพระเจ้าเขียนเข้ามานะครับ วันนี้เราจะอธิษฐานด้วยกันนะครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพระพรชีวิตของเราทุกคนพระองค์เจ้าข้าสิ่งที่เคยเกิดขึ้นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตและเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตและพระองค์ทรงให้มันเกิดซ้ำอีก ขอพระเจ้าช่วยเราที่จะระมัดระวังปกป้องชีวิตของเราเองที่จะไม่ทำผิดซ้ำๆแต่ขอให้เราทำสิ่งที่ดีเชื่อฟังพระองค์สัตย์ซื่อต่อพระองค์ซ้ำแล้วซ้ำอีกและให้มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราตลอดไปและอธิษฐานในพระนามพระเจ้าเอเมนเอเมนครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับอย่าลืมเขียนคอมเมนต์เข้ามานะครับสวัสดีครับ